สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Property Studio พัทยานะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่หมู่บ้าน PMC สอง ตลาดหนองปรือค่ะ วันนี้พามาดูบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่ แล้วก็ยังเป็นบ้านหลังมุมด้วยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะมาด้วยเนื้อที่ แปดสิบห้า ตารางวาค่ะ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และการเดินทางนะคะ บ้านหลังนี้เดินทางสะดวกมาก จากหมู่บ้านนี้นะคะ ไปมอเตอร์เวย์เพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้น แล้วก็สามารถเดินไปทางไปที่โรงเรียนมารีวิทย์ก็เพียงแค่ สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในตัวบ้านนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณลานจอดรถนะคะ ซึ่งทำหลังคาเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าขยับมาทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีสวนขนาดใหญ่เลย หากต้องการอยากทำเป็นสระว่ายน้ำก็สามารถขุดสระเพิ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเนื้อที่เหลือๆเลย แล้วก็มีศาลาเอาไว้ให้นั่งเล่นกันด้วยนะคะ แล้วก็ทางขึ้นบ้านนะคะ ก็จะเป็นสเต็ปขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นกระจกบานใหญ่เพื่อเข้าไปในตัวบ้านค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันนะคะว่าเป็นยังไงตามกันมาเลยค่ะ เรามาดูกันในส่วนของตัวบ้านนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เดินเข้ามาก็จะเจอห้องนั่งเล่นก่อนเลย แล้วก็ built-in ผนังสำหรับวางทีวีเอาไว้อย่างสวยงามแล้วค่ะ มีโซฟานะคะ เป็นรูปตัว L และด้านหลังโซฟาค่ะ ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ โต๊ะรับประทานอาหารขนาด หก ที่นั่ง แล้วก็ในห้องนั่งเล่นนี้ก็ติดแอร์ขนาดใหญ่เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะทางด้านนี้จะเป็นในส่วนของครัวค่ะ ครัวนะคะก็จะออกแบบมาเป็นรูปตัว L นะคะ เพื่อง่ายต่อการทำอาหารนะคะ แล้วก็ built-in ทางด้านบนเป็นตู้สำหรับเก็บของไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มีเตาแก๊สนะคะ ฮูดดูดควันแล้วก็ซิงค์ล้างจานให้ค่ะ แล้วก็ในครัวนะคะ ก็สามารถเปิดประตูออกไปทางด้านข้างของบ้านได้ค่ะ เป็นบริเวณซักล้างอีกส่วนหนึ่งของบ้านนะคะ เรามาดูกันในส่วนของห้องนอนแรกนะคะ ห้องนอนนี้นะคะ จะถัดมาจากห้องนั่งเล่นเลยนะคะ จะมาด้วยเตียงขนาด ห้า ฟุตค่ะ แล้วก็ built-in ผนังด้านหลังของเตียงนะคะ ไว้อย่างสวยงามมากเลยค่ะ มีตู้เสื้อผ้า built-in แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งเอาไว้ให้เรียบร้อยค่ะ จากห้องนั่งเล่นนะคะ ถ้าเราเดินตรงมาทางนี้นะคะ ก็จะพบกับทางด้านซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำส่วนกลางของบ้านนะคะ ส่วนทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สองนะคะ ซึ่งหันหน้าไปทางตัวทางหน้าบ้านนะคะ มาด้วยที่นอนขนาด หก ฟุต ตู้เสื้อผ้า built-in แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ยังมีชั้นวางทีวีที่ built-in เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และห้องนอนที่อยู่สุดทางเดินของบ้านนะคะ จะเป็นห้องนอน Master Bedroom ค่ะ จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ที่สุดของตัวบ้านนะคะ มาด้วยเตียงขนาด หก ฟุตค่ะ มี chandelier มีตู้เสื้อผ้าที่ built-in เอาไว้เรียบร้อยแล้ว มีโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ และห้องน้ำในห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะมาด้วยสุขภัณฑ์ครบเซต รวมถึงมีอ่างอาบน้ำเอาไว้ให้ด้วยค่ะ แล้วก็ห้องนอนนี้นะคะ จะมีกระจกบานใหญ่ทางนี้สามารถเดินออกไปทางด้านบริเวณระเบียงส่วนของหน้าบ้านได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับบ้านหลังนี้นะคะ ที่เราพามาดูบ้านหลังนี้เป็นบ้านขนาดใหญ่ที่พร้อมเข้าอยู่เลยนะคะ หากสนใจอยากชมบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อมิล่าได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวบ้านหรือคอนโดต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย